ในที่สุดนะครับผมก็เล่นจนจบนะครับกับ Super Robot Wars ภาค Y เป็นเวลากว่า 70 ชั่วโมงนะครับที่เรียกได้ว่าโคตรจะอิ่มจุกๆเลยล่ะครับกับเกมภาคนี้ ผมว่าผมควรเอาคำสบประมาทออกเลยแล้วนะสำหรับภาคนี้ ผมว่าเป็นเกมที่พิถีพิถันเอาเรื่องเลยนะครับถ้าเทียบกับภาคอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านเนื้อเรื่อง กราฟิกในฉาก และการต่อสู้แอนิเมชันของหุ่นยนต์แต่ละตัว รวมถึงระบบ gameplay ที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย Super Robot Wars ภาค Y นี้นับได้ว่าเป็นปักหมุดหมุดหมายใหม่ของเกมตระกูลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ จุดแรกเลยที่ผมชอบเนี่ยก็คือเนื้อเรื่องนะครับ ภาคที่ผ่านๆมาเนี่ยมันค่อนข้างจะทะลุขอบจักรวาลไปไกลเลยใช่ไหมล่ะครับ ไปต่างมิติบ้าง ทะลุจักรวาลบ้าง ข้ามกาแล็กซี่บ้าง พอเล่นมาหลายๆภาคเนี่ย ส่วนตัวผมเลยรู้สึกเอียนไปบ้างครับ ถึงแม้มันจะสนุกมาตลอดเลยก็ตาม แต่พอเจอบ่อยๆเนี่ยก็เฉยๆไปบ้างครับ แต่กลับกันนะครับภาค Y เนี้ยเลือกที่จะนำเสนอไปอีกทาง และเป็นทางที่ผมประทับใจซะด้วยสิ จากภาคล่าสุดที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ คือภาค Alpha Gaiden ที่เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้าง dark ใช้ได้เลยครับ แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันปูมารอบๆตัวละครมนุษย์ในเกมนั่นเอง เหมือนกับเราเนี่ยตั้งคำถามว่าถ้าเกิดศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือมนุษย์ไม่ใช่เอเลี่ยนต่างๆที่มาบุกโลก จุดนี้แหละครับที่มีความคล้ายกันของภาค Y และ Alpha Gaiden ที่ผมเพิ่งเล่นมาไม่นานนี้นั่นเอง มันเหมือนให้เราเนี่ยพาตัวเองกลับสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ประจวบเหมาะที่เนื้อเรื่องภาค Y นี้เนี่ยถูกปูขึ้นรอบๆตัวละครหญิงหนึ่งในตัวเอกตัวหลักของภาคนี้นะครับ ที่ต้องดูแลแล้วก็ปกครองเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ที่อยู่ดีๆเนี่ยกลายเป็นประเทศลอยฟ้าขึ้นมาได้ซะงั้น แล้วดันเป็นมรดกของพ่อตัวเองด้วย เนื้อเรื่องเนี่ยไปกันใหญ่มาก แต่ก็ยังดำเนินอยู่ภายใต้เปลือกโลกนั่นเองครับ เรื่องราวเนี่ยก็จะนำพาพวกเรานะครับไปพบเจอกับตัวละครทั้งมิตรแล้วก็ศัตรูจากเรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งผมว่ามันทำมาได้ดีเลยล่ะ บางทีก็มีการสลับตัวละครที่เรื่องคล้ายๆกันด้วยนะ มีการทำเหมือนเป็นจักรวาลคู่ขนานจากเนื้อเรื่องหลักในอนิเมะ ซึ่งผมว่ามันเรียบเรียงแล้วก็เล่าออกมาในสไตล์ของตัวเองได้ดีเลยล่ะครับในภาคนี้แอนิเมชันของหุ่นยนต์เนี่ยผมชอบนะ คือภาคนี้เนี่ยมันล่อมาทางสกรีนทางหน้าจอเลย เวลาเล่นบนจอใหญ่เนี่ยก็สวยมาก เพลินเลยล่ะ มันเหมือนดูอนิเมะอยู่เรื่องหนึ่งนั่นเองครับ จากที่ภาคก่อนๆเนี่ยจะมาแบบแอนิเมชันตัวหุ่นยนต์ให้มีขยับนะครับ ภาคนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่มฉากเต็มๆ สเกลตรงๆของหุ่นยนต์มาด้วยในบางตัว มันเลยทำให้ผมเนี่ยได้สัมผัสกับความรู้สึกของอนิเมะจริงๆ ความรู้สึกเท่สนุกแบบสมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้นี่เองพอได้เห็นท่าทางต่างๆนะครับจากหุ่นหลายๆเรื่องก็มีความรู้สึกอยากจะขุดอยากจะหามาดูเลยนั่นเอง ไม่ว่าจะเรื่องเก่า หรือใหม่ๆในยุคปัจจุบันก็เก็บรายละเอียดได้ครบดีจริงๆเลยนะครับ ระบบอัปเกรดนะครับภาคนี้ก็คือดีมาก คือมีความเป็น RPG ขึ้นเยอะ มันจะมีแบ่งเป็นสาย 3 สายนะครับ ก็คือเน้นพลังชีวิต เน้นโจมตี หรือว่าเน้นหลบหลีก หรือบางอันเนี่ยก็จะมีการลดค่าใช้จ่ายในการจ่ายเพื่ออัปเกรดหุ่นยนต์ครับ ในภาคที่มันผ่านมาเนี่ยอย่างตัวผมนะครับ จะเป็นคนที่เล่นไปเรื่อยๆ จบด่านเนี่ยก็เอาเงินมาอัพหุ่นยนต์ไป ไม่ค่อยมีระเบียบแบบแผนอะไรมากครับ แต่พอภาคนี้เนี่ยมัน break down มาเป็นใยแมงมุมอย่างนี้นะครับ มันช่วยให้เราเนี่ยมีสไตล์การเล่นที่เป็นตัวเองมากยิ่งขึ้น อย่างตัวผมเนี่ยพอมันแตกเป็นสายต่างๆเนี่ย ผมเลยมุ่งไปทาง accuracy นะครับ ก่อนเป็นอันดับแรกเลย เพราะคิดว่าเองว่าถ้าเราไปเน้น HP แต่แรกเนี่ย มันจะไปล้าเอาตอนหลังได้ ถ้าเราหลบไม่คล่องแคล่วเนี่ยอะไรพวกนี้ ซึ่งก็สรุปว่ามันเข้ามือกับผมดีเลยครับ ตอนกลางๆกับท้ายเกมเนี่ยค่อยเอาเงินเนี่ยไปถมอัปเกรดสายอื่นๆเพิ่มมากขึ้น ยิ่งมันมีการปลดล็อกตัวช่วยให้เราได้เงินหรือแต้มมากขึ้น ทุกครั้งนะครับที่เราโจมตีศัตรูสำเร็จหรือว่าจบด่าน โดยรวมเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยครับกับระบบอัปเกรดในภาคนี้สนุกขึ้นเยอะเลย และที่เด่นชัดที่สุดในสายตานะครับ ความนึกคิดของผมเลยก็คงไม่พ้นระบบ Assist นะครับในภาคนี้ที่มันพัฒนาแล้วก็มาแทนระบบ X Action นั่นเอง พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยวางแผนได้ลึกมากๆเลยครับ คือมันเอาตัวละครเสริมในแต่ละเรื่องเนี่ยมาตีความใหม่นะครับ แล้วก็แจกจ่ายหน้าที่ให้มันแต่ละตัว บางตัวเนี่ยก็ช่วยเพิ่ม SP บางตัวก็ช่วยเพิ่มให้เราเนี่ยตีซ้ำได้อีกรอบ หรือบางตัวเนี่ยก็จะเสริมค่าพลังให้เรานะครับแบบตีแรงขึ้น หลบหลีกได้ทั้งหมด หรือเดินได้ไกลขึ้นนั่นเอง ซึ่งพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมี up level ของตัวละครใน Assist นี้ด้วย มันก็จะช่วยให้ตัวละครพวกนี้เนี่ยมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ถือว่าพัฒนาต่อยอดมาได้อย่างดีเลยนะครับ ใครที่ได้เล่นเนี่ยแนะนำให้ลองใช้ให้คล่องๆนะครับ บางที combo เนี่ยศัตรูพลังชีวิต HP เนี่ย 40,000 50,000 เนี่ยหมดตายในตาเดียวเลยก็มีครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ยังคงเป็นความรู้สึกของผมนะครับที่ได้เล่นภาคนี้จนจบแล้วนั่นเอง ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับที่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีการแยกเนื้อเรื่องเสริม DLC อะไรพวกนี้ พอเกมเดี๋ยวนี้เนี่ยมันราคาสูงขึ้น แล้วมันมีส่วนเสริม DLC แบบพวกนี้อีกเนี่ยบางทีจ่ายครบๆนะครับหมดไปครึ่งหมื่นเลยด้วยซ้ำจุดนี้เนี่ยผมคงยังทำใจไม่ไหวนะครับที่จะกดมาให้ครบทั้งหมด ก็เลยเล่นตัวเกมหลักไปก่อนนั่นเอง ใครที่เล่น DLC จบแล้วเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ สรุปเลยว่ายังไงก็ไม่ควรพลาดครับ ตอนนี้ผมก็หวังว่าภาคต่อไปเนี่ยเขาจะยังไม่หยุดพัฒนาหรือว่าต่อยอดให้มันเจ๋งๆไปกว่านี้นะครับ ยังไงก็เป็นซีรีส์ที่ไม่อยากให้หายไปจริงๆนั่นแหละ ใครเล่นแล้วเล่นจบแล้วเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เล่นเกมให้สนุกครับ
マニュアルパワーオンゴッドバードチェンジ。弱点はどこだ？そこだ。